สบายดีหรือเปล่า ข่าวข่าวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดูแวะมองหา หายไปเลย ไม่เคยหวนขึ้นมา หายไปนานกับกาลเวลา สบายดีหรือเปล่า เพื่อนเราไปถึงไหน อาจจะพบเพื่อนใหม่ ถูกใจเหมือนในฝัน แล้วเวลาก็พาเราพบกัน แล้วเวลาก็พาเราจากกัน จะโทรก็ไม่โทรมา ไม่มีแม้เวลาจะบอกลาเพื่อนเก่า ถ้าหากจะลืมกันไป ไม่เป็นไรเพื่อนเรา แค่อยากเห็นเธอโชคดี เป็นเพลงที่แบบว่านานมาก ไม่ได้ฟัง คุณผู้ฟังเกิดทันกันหรือเปล่าคะ ละอ่อน ละอ่อนตาต้นยอนของนางฟ้า สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มบุญมากๆเลยนะคะ ขอให้คุณผู้ฟังที่รักมีราชชะตาชีวิตที่งดงาม มีความสุขทุกๆสิ่งร่ำรวยร่ำรวยเงินทองนะคะ วันนี้นะคะ นางฟ้า Random of Love มี Timeless มี topic ดีๆนะคะ ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันก่อนที่จะไปทานข้าวเย็นหรือว่าไปเดท ไปทำอะไรก็แล้วแต่หรือหากแม้ว่าบางคนที่ยังเหงาเศร้าคิดถึงรอใครบางคนนะคะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อดูซิว่าใครต้องการที่จะแบบฟังเสียงอีล่าบ้างวันนี้มี topic ดีๆนะคะ ซึ้งๆนิดนึงนะคะ topic ชื่อความในใจจากเขาถึงคุณตอนนี้คือเรื่องอะไรดูซิดูซิขอสับไพ่สักครู่นะคะ ใครแบบทัน เอ็กซ์ วาย แซด บ้างขอเสียงหน่อยเด้อ ความในใจจากเขาถึงคุณตอนนี้คือเรื่องอะไร จะโทรก็ไม่โทรมา จะโทรได้ยังไงก็เธอไม่ได้ให้เบอร์เขา คุณผู้ฟังบอก โอเค สองใบแรกนะคะ ดูซิดูซิความในใจจากเขาถึงคุณนะตอนนี้คือเรื่องอะไรคะคุณผู้ฟัง อือหือ คุณผู้ฟัง ไพ่เป็นใจอ่ะ Six of Cups อ่ะ คนเก่า ความในใจจากเขา Four of Cups เขานะคะ ความในใจจากคนคนนี้ถึงคุณผู้ฟังนะคะ มีเลขสี่กับเลขหก คนคนนี้อาจจะเกิดในธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ธาตุลมเมเอ่อลมค่ะ เมถุนตุลกุม เลขสี่ชัดที่ราศีเมษ แล้วก็เลขหกชัดที่ราศีเมถุนนะคะ ความในใจจากเขาถึงคุณตอนนี้เหรอคะ เธอจ๋า เธอรู้ไหม ไม่ว่าเราจะจบกันเนิ่นนานแค่ไหนหรือความทรงจำใดๆที่มีเกี่ยวกับคุณนะคะ เขายังรังยังคงรักคิดถึงคะนึงหาคุณอยู่เสมอนะคะ คนคนนี้ดูสิ เขายังกอดน้องหมาน้องแมวใดๆอยู่เลย เขายังคิดถึง วันชื่นคืนสุขที่มีความสุขถึงกับคุณนะคะ วันนี้เขาอยากจะบอกว่ามันเป็น Six of Cups คือคนเก่าแน่นอนค่ะ คนคนนี้อาจจะจบไปแล้วหรือว่าห่างหายจากคุณไป หก วัน หก สัปดาห์ หก เดือนถึง หก ปีนะคะ มีเลขสี่ออกมา คนคนนี้ผู้ชายผู้หญิงราศีเมษนะคะ เขาอยากจะบอกว่าเธอเป็นยังไงบ้าง เธอสบายดีไหม เราอยู่ตรงนี้เราไม่ค่อยมีความสุข เราไม่ค่อยสบายเลยนะ เราเฝ้าคิดถึงต้นไม้ต้นนี้ที่เราเคยไปนั่งแบบกระหนุงกระหนิงมุดกันกับเธออยู่ตรงนั้นไม่ใช่ เขาอยากจะบอกว่าตอนนี้คุณอาจจะมองว่าเขามีสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้ทำ มีตัวเลือกมากมายในชีวิต แต่ว่าเขายังเฝ้าคิดถึงคะนึงหาคนคนหนึ่งอยู่น่าจะเป็นคุณผู้ฟังนะคะ ผู้หญิงผู้ชายราศีเมษคนนี้นะคะ ตอนนี้กำลังนั่งแบบเหงาเศร้าพินิจพิเคราะห์ถึงเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา ความทรงจำที่ดีมีกับคนคนหนึ่งนางฟ้ามองว่าเป็นคุณผู้ฟังนะคะ และตอนนี้เขาอยากบอกว่าคนคนนี้อาจจะเกิดมีหมานะคะ เกิดปีจอ ปีเสือ ปีงู ปีหนู ปีกระต่าย แล้วก็ปีแพะนะคะ เขาอยากบอกคุณว่าไม่ว่าคุณจะมองเขายังไงในตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะมองว่าเขามีใครคนคุยมากมายใดๆก็แล้วแต่ แต่ในหัวใจเขามีคนคนหนึ่งแล้วก็คิดถึงแล้วก็แบบนึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมาในอดีตร่วมกัน คุณกับเขาอาจจะคบกันมาแบบหนึ่งเดือนถึงหกปีอะให้ เพราะว่ามันมีเลขหกใช่ป่ะ ความทรงจำหรืออาจจะเป็นจบหรือว่าจากลาเลิกลาไปหกวัน หกสัปดาห์ หกเดือน หกปี เขาอยากบอกว่าเธอ เราไม่เคยลืมเธอเลยนะ เธอยังคงน่ารักแสนดีในหัวใจเราเสมอหากแม้ว่าคุณกับเขามีเพลงที่เคยส่งให้กันนะคะ อาจจะเป็นเพลงคนที่แสนดีใดๆก็แล้วแต่เขาอยากบอกว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ไม่มีใครดีเกินเธอที่อยู่ในหัวใจของเรานะคะ อืม ซึ้งจังเลยอ่ะ คุณผู้ฟังความในใจที่เขาอยากบอกคุณผู้ฟังสองใบแรกก็ซึ้งเลยนะคะ มาเด้อ มาเด้อ คุณผู้ฟังทำอะไรกันอยู่คะ ฝนตกหรือเปล่าเอ่ย คู่ต่อไปนะคะ ความในใจที่เขาอยากบอกคุณตอนนี้คือเรื่องอะไร ไหนดูซิ ดูซิ จะอ่านไพ่ให้เยอะๆนะ วันนี้จะไม่ฟิกนะว่ากี่ใบอะ ความในใจที่เขาอยากบอกคุณตอนนี้คือธาตุลมมาซ้ำนะคะ คุณผู้ฟัง ธาตุลม King of Swords แล้วก็มี อ่า ธาตุไฟนะคะ Knight of Pentacles ชาวธาตุลมธาตุไฟคนนี้นะคะ กำลังอยากจะบอกคุณว่าความในใจที่เขามีต่อคุณล่ะคะ ทุกวันนี้นะ เวลาทำอะไรผ่านไปแต่ละวันน่ะ เขามองว่าแบบ เออ เราแบบจะมีอนาคตไปเพื่อใคร เราจะทำไปเพื่อใครให้พ่อแม่ครอบครัวมีความสุขเหรอ ถ้าหากว่ามีความสุขแล้วใครล่ะที่จะอยู่เคียงข้างเขา ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมคนนี้กำลังนั่งพินิจพิเคราะห์ว่าหลังจากเนี้ยถ้าไม่ต้องมีแฟนอะ แต่ แต่แบบแค่นั่งคิดถึงคุณหรือว่าแบบคิดว่าวันหนึ่งจะได้เจอคุณมันจะเป็นไปได้ไหม คือเขาอยากกลับมาเพราะใบที่แล้วมันออกมาเป็นซิกเลขหกใช่ไหมคะ การกลับมาหกถ้วย ตอนนี้เขาก็ได้แต่แบบมีคนรอบข้าง ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนเนี้ย เขาอาจจะมีเพื่อนเยอะแยะมากมายรุมล้อมมีแบบดูดินกฮงนกฮูก จริงๆแล้วเขาไม่มีใครหรอก เขาก็นั่งเหงาๆใต้แสงจันทร์นั่งแบบ เอ่อ จิบน้ำชาจิบอะไรของเขาไปอะ แต่ว่าเขาอยากจะบอกว่าความในใจที่เขาอยากจะบอกคุณตอนนี้คือ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กงล้อของโชคชะตามีจริงนะคะ อยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหวี่ยงคุณกลับมาในชีวิตเขาอีกครั้ง นี่คือความในใจที่เขาอยากจะบอก อะไรรอบตัวเขาอะ ใช่ มันก็ทำให้เขามีความสุขผ่านไปได้แต่ละวัน แต่ความสุขจริงๆที่อยู่ในหัวใจเขาอะ มันไม่มีเลยอะเธอ เขาเฝ้าคิดถึงแต่คุณผู้ฟังคนเดียวนะคะ สอง หก สิบ คนนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาคิดตอนนี้ความในใจที่เขามีต่อคุณนะ เขาอยากรู้ว่าคุณอยู่ที่ไหน เขาอยากรู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ คุณดีลกับใคร คุณคบกับใคร ทำไมคุณแบบไม่บอก ไม่บอกเขาบ้าง เขาอยากรู้ หรือหากแม้ว่าตัวคุณเองยังไม่มีใคร เขาอยากถามคุณว่าคุณเคยคิดถึงเขาบ้างหรือเปล่า ถ้าคุณไม่เคยมีใครอะ ความสัมพันธ์ดีๆที่เรามีร่วมกันน่ะ คุณเคยนึกถึงเขาบ้างหรือเปล่า เขานึกถึงคุณเสมอ หรือหากแม้ว่าคุณให้โอกาสเปิดใจคุยกับเขาอีกครั้งอะ คนคนนี้นะคะอยากจะสานฝันตัวเองอยากเดินทางไปหาคุณ อยากไปเจอคุณ อยากไปเยี่ยมคุณที่บ้าน หรือว่าอยากจะแบบนัดเจอไปทานข้าวไปดูหนังกับคุณ ตอนนี้เขาพร้อมมากนะ มีทั้งเงิน มีทั้ง เอ่อ ยานพาหนะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบว่า เอ่อ นิสัยส่วนตัวเป็นคนแบบรักอิสระ อยากไปไหนก็ไป อยากทำอะไรก็ทำ ไม่ ไม่ให้ใครมาผูกติดยึดติดนะคะ แต่ใจเขาตอนนี้อยากจะเดินทางไปเจอคุณผู้ฟังของนางฟ้ามากๆ คุณผู้ฟังอยู่ที่ไหนนะ เขาอยากรู้จังเลย ส่ง location ให้นางฟ้าซิ เดี๋ยวนางฟ้าจะบอกเขาให้นะคะ เขาอยากบอกว่าความในใจที่บุคคลคนนี้มีต่อคุณผู้ฟังตอนนี้คือคิดถึงเหลือเกิน เขาอาจจะเกิดวันอาทิตย์ อังคาร พุธ ศุกร์ได้นะคะ ความในใจที่เขามีต่อคุณตอนนี้คือไม่ไหวแล้วอะ อยากเจออะ เจอแบบไหนก็ได้ สมมุติว่าแบบถ้าเขาไปเจอคุณอยู่กับใครเดินอยู่อะไรเงี้ย เขาก็ไม่โอ เขาก็โอเค สมมุติว่าไปเจอที่ห้างที่ไหนก็แล้วแต่ทุ่งนงทุ่งนา เขาก็จะเข้าไปทักทายดีๆกับคุณว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่สนด้วยว่าคุณจะอยู่กับใคร คนข้างกายคุณจะรู้สึกยังไง เขาทำใจได้ เขารู้ว่าเขาอะ มันก็แค่ส่วนเกินในความรู้สึกของคุณ อื้อหือ ซึ้ง ซึ้งจังเลย ทำไมนางฟ้ารู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่อยู่ในหัวใจคุณผู้ฟังเช่นกันนะคะ ไฟเมษสิงห์ธนูลมเมถุนตุลกุมเด้อออกมาชัดมากเด้อ ราศีเมษออกมาชัดมากนะคะ กับราศีเมถุน ดูซิต่อไป ความในใจจากเขาถึงคุณตอนนี้คือเรื่องอะไร ขอสองใบนะคะ ความในใจจากเขาถึงคุณผู้ฟังตอนนี้คือเรื่องอะไรคะ ดูซิ อื้อหือ ชาวธาตุลมมาอีกแล้ว King of Cup ลมกับไฟ เอ่อ แล้วก็มีเลข Knight of Wands ก็ยังเป็นลมกับไฟอยู่ดีอ่ะ เขาอยากบอกว่าทุกครั้งนะที่เขาอยู่คนเดียวนะ เขามีความสุขมากเลยที่ได้แบบ manifest ถึงคุณได้นึกถึงคุณน่ะ เขาไม่รู้หรอกว่าคุณน่ะเคยคิดถึงเขาบ้างหรือเปล่า แต่คนคนนี้นะคะ เวลาที่เขาอยู่คนเดียวเงียบๆทำสมาธิใดๆก็แล้วแต่ บางทีคนคนนี้อาจจะชอบเดินทางคนเดียว ทานข้าวคนเดียวไปไหนคนเดียวหรือแม้แม้เวลาที่เขานอนหลับอยู่คนเดียวอะ คือแบบแวบหนึ่งอะ ความรู้สึกที่เขาเคยมีกับคุณมันจะฟุ้งเข้ามาตลอดเลยอะคุณผู้ฟัง เหมือนแบบโอ๊ยทำยังไงก็เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ไม่ว่าจบกันไปเนิ่นนานแค่ไหน หรือแม้แต่บางครั้งนะคะ เขาอยู่กับครอบครัวกับเพื่อนกับฝูงอะ เวลาที่เขาทำ แอคทิวิตี้ หรือว่าเดินทางไปสถานที่หรือว่าไปตรงไหนก็แล้วแต่ที่เคยไปกับคุณน่ะ ภาพของคุณเสียงของคุณกลิ่นของคุณความรู้สึกความทรงจำเกี่ยวกับคุณคือมาเต็มอะค่ะ และตอนนี้นะคะนางฟ้ามองว่าตัวคุณเองอะสิ่งที่เขาได้รับ ได้รับรู้ได้ยินมาจากคนรอบข้างคือคุณดูมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองคือแบบว่าอัศวินถือไม้อะอยากทำอะไรก็ได้คุณดูแบบมีอิสระมากแต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่รู้คือคุณมีใครหรือยังคุณแบบแอบคบใครหรือเปล่าหรือว่าจบกันไปชีวิตคุณแบบเกี่ยวกับความรักเป็นยังไงบ้างความในใจที่คนคนนี้อยากจะถามคุณก็คือ เขาคนใหม่กับเราคนเก่าที่อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยนั่งรอเธออยู่ตรงเนี้ย เขาเทียบแบบเราเทียบเขาติดไหมคือเขาอยากรู้อะว่าสเปคคุณน่ะหลังจากไม่ใช่เขาอะมันเป็นยังไงใช่ประมาณนั้นเลยเด้อ คุณผู้ฟังก็จะแบบก็ไม่รู้สินะอะไรที่มันจบไปแล้วฉันก็มองว่าเป็นแบบมันก็ไม่น่าจะแบบว่ากลับไปคุณผู้ฟังเพิ่นก็แบบงามอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ฟังอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็มี energy ความสุขที่แบบใครอยู่ใกล้ก็แบบอืมอยากจะแบบว่าแฮปปี้จดจำอะค่ะ คนคนนี้นะคะหากแม้ว่าเป็นคนเก่าเขาอยากจะบอกว่าเขาจดจำทุกสิ่ง memory เกี่ยวกับคุณคือมันแบบบางคนนะคะตัวคุณเองอาจจะชอบร้องเพลงชอบเต้นชอบทำอะไรน่ารักโก๊ะๆให้เขาดูอะแล้วเขาจำได้หมดเลยอะคุณผู้ฟังสงสารจังเลย ต่อไปเด้อต่อไปเด้อ ความในใจที่เขาอยากบอกคุณผู้ฟังตอนนี้คืออะไรทำไมมีแต่ธาตุไฟกับธาตุลมอ่ะอันนี้ขนลุกมากเลยอะพลังงานออกมาชัดมากเลยอะ ต่อไปนะคะความในใจที่เขามีต่อคุณผู้ฟังของนางฟ้าตอนนี้คือเรื่องอะไรอือหือดูไพ่เป็นใจ เอาใบนี้ก่อนนะ สามดาบความเจ็บปวดที่เราได้รับจากเธอหรือความเจ็บปวดที่เราทำให้เธอทุกข์ใจเราอยากจะขอโทษนะถ้าเรารู้ว่าวันหนึ่งที่เราไม่มีเธอแล้วมันจะทุกข์ใจเจ็บปวดเหงาเศร้าคิดถึงรอได้ขนาดเนี้ยเราก็จะไม่ทำมันพังเลยแต่เขารู้ว่าต่อให้แบบ ร้องขอยังไงคุณผู้ฟังก็ไม่เห็นใจอะ นางฟ้ามองว่าตอนนี้คุณผู้ฟังกลายเป็น Queen of Pentacles เป็นราชินีเหรียญไปแล้วอะ คุณผู้ฟังอาจจะแบบปล่อยวางก็ได้ เราอโหสิกรรมให้เธอ แต่ถ้าจะให้เราไปเดินกับเธอไปแบบทำอะไรร่วมกับเธอเราไม่แล้ว เราพอเราจบเราเจ็บ แต่คนคนนี้ก็ยังเหมือนแบบว่านิดนึงได้ไหมอะแบบไปกินข้าวกันสักมื้อได้ไหมอะแบบเผื่อแบบจะได้เรียกคะแนนสงสารได้ไหมแต่คุณผู้ฟังก็แบบเชิดใส่อะเพราะว่าคุณผู้ฟังมองว่าอะไรที่มัน toxic รักสามเศร้าทำให้คุณเสียใจแบบเบื่อหน่ายคุณไม่เอาอะค่ะนางฟ้ามองว่าเขาอาจจะเคยแบบทำให้คุณรู้สึกว่าแบบเอ้ยไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ ไปต่อไม่ได้แล้วกับคนคนนี้แบบหลายใจเจ้าชู้ใดๆก็แล้วแต่แต่นะตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขาว่าผิดจริงๆนะ Queen of Pentacles หันมามองเขาทีได้ไหมเจ้าเหมียวน้อยเจ้าหมาน้อยของเขาเมื่อก่อนนะคะตอนคุณคบกับเขาคุณอาจจะแบบงุ้งงิ้งกุ้งกิ้ง jingle bell กับเขาอะแต่มาวันนี้คุณกลายเป็นราชินีเหรียญสวยเลอค่าสง่างามในรากชะตาชีวิตที่คุณเลือกอะเขามองมาแล้วมันเกินเอื้อมไปแล้วอะไม่มีอะไรที่แบบร่ำรวยเลอค่าดูแบบหน้าแบบจับต้องเท่ากับราชินีเหรียญแล้วนะคะคุณผู้ฟังในบรรดาไพ่นะคะสวยรวยปังนะคะตอนนี้หากแม้นว่าเขาความในใจที่เขาพูดกับคุณได้คือขอเลี้ยงข้าวสักมื้อได้ไหมอะเธออยากกินอะไรอะไรที่เธอชอบขอแบบไปดูหนังกับเราสักรอบได้ไหมถ้าเธอยังไม่มีใครเนี่ยค่ะคือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณคือแบบไปนั่งรถเล่นรอบเมืองก็ได้ใดๆนั้นคุณผู้ฟังก็แบบ no ฉันไม่สนฉันอยู่บ้านฟังนางฟ้า happy กว่าเยอะฉันจะดูสวยขึ้นฝุ่นนะคุณผู้ฟังของอีหล่าเลิกค่ะคักแหม น่ารักที่สุดเลยนะ ไปต่อไปต่อเด้อ กำลังฟิน คุณผู้ฟังก็ดูแบบใจร้ายอะแต่ในใจนางฟ้ามองว่าคุณผู้ฟังก็ยังแบบนิดนึงนะตัดบัวยังเหลือเยื่อใย <laughs> ต่อไปนะคะความในใจที่เขามีต่อคุณนะตอนนี้คือเรื่องอะไรดูซิเนี่ยดูสิคุณผู้ฟัง Page of Cups เด็กถือถ้วยคือเขาอะ เลิกตัดใจจากคุณไม่ได้เลยอยากขอโอกาสตลอดตลอดเวลาเลยอะค่ะคือเขามองว่าแบบเขาอะ คือแบบเขามีโอกาสคนคนนี้เหมือนจะรู้สึกเหมือนมีแบบความเข้าข้างตัวเองว่ายังมีโอกาสที่จะได้กลับมาในความสัมพันธ์นะคุณผู้ฟังแล้วดูแต่กลับมามันก็ไม่เหมือนเดิมเพราะคุณนอกจากจะเป็น Queen เหรียญแล้วยังเป็น Nine of Pentacles น่ะเก้าเหรียญน่ะเป็นอะไรที่แบบ Oh my god เขาอยากจะบอกคุณว่าที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าคุณไม่ perfect นะคุณก็ perfect แต่เขาก็แบบผิดไงผิดแล้วคุณให้อภัยเขาไม่ได้เหรอความในใจที่เขาอยากจะบอกคุณตอนนี้นะ ไม่ว่าคุณน่ะจะมองหรือว่าใครจะมองว่าคุณสวยเลอค่าสง่างามงดงามสวยรวยปังแค่ไหนแต่ในความทรงจำดีๆเกี่ยวกับคุณน่ะเขาไม่ได้แบบสนใจเรื่องเงินเรื่องอะไรของคุณเลยเขาสนใจแค่เราแบบกลับมาคุยกันได้ไหมถ้าเธอไม่ให้เราเป็นแบบแฟนก็ให้เป็นใครก็ได้ที่อยู่ในชีวิตเธอนะคะเราลืมเธอไม่ได้เลยประมาณนั้นเด้อ มีเลขเก้าด้วยนะคะ เลขเก้าก็คือเกิดธาตุดินพฤษภกันมังกร เลขหนึ่งคือเกิดเดือนมกราได้ราศีเอ่อมังกรได้นะคะ คุณผู้ฟัง คิดถ้าจะคิดถึงขนาดเนี้ยนะ ก็คุณผู้ฟังก็แบบลองไปเจอเขาสักครั้งสิ นางฟ้า เราไม่ใช่แบบจะมาว่างอะไรขนาดนั้น เราไม่ว่างขนาดนั้นหรอก <laughs> เราไม่ว่างที่จะให้เวลาแฟนเก่าหรอกนางฟ้าฝุ่นน่ะคุณผู้ฟัง น่ารัก อุ๊ย อุ๊ย สักครู่นะคะ สับไพ่หน่อยนะ เสียงกับสิแบบ โอเค ต่อไปนะคะ ความในใจที่เขาอยากบอกคุณในตอนนี้คือเรื่องอะไร ซึ้งจังเลยอะ topic เนี้ย ละมุนเบาๆ แฟนเก่าอยากบอกอะไรนะ โอ้โห คุณผู้ฟัง ไพ่ออกมา Eight of Cups หนึ่งเหรียญใหญ่ แล้วก็ Two of Cups Soulmate คุณผู้ฟังขายังไงเนี่ย ในใจคุณผู้ฟังก็ยังแบบ นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย อ๋อรู้ละ คุณผู้ฟังแบบไม่อยากไปเจอเขา เพราะคุณผู้ฟังกลัวว่าจะหวั่นไหวจะใจอ่อนอะ แต่คนคนนี้นะคะ นางฟ้าอยากบอกว่าความในใจที่เขามีต่อคุณนะ ยังรักคิดถึงคะนึงหาออกมาเป็นเดือนมกราแล้วก็เดือนกุมภาคุณเขาอาจจะเกิดเดือนมกราเดือนกุมภาราศีกุมได้นะคะ มันเป็นอะไรที่แบบ เธอเราลืมเธอไม่ได้อะ เราตัดใจจากเธอไม่ได้ แบบเขาอยากจะบอกว่า เธอเราพยายามแล้ว ไม่ใช่เราไม่พยายามนะที่จะเลิกรักเธออะ ไม่ใช่ว่าเราไม่พยายามที่จะตัดใจจากเธอ แต่มันทำไม่ได้ไง ก็มันไม่มีใครมาแทนที่เธอ คุณผู้ฟังอาจจะงงว่านางฟ้าจะอ่านไพ่วนไปวนมา ก็ไพ่มันออกมาแบบนี้ว่าเขาอะ ตัดใจจากคุณไม่ได้เลยอะ แต่ตัดใจไม่ลง ทั้งรักทั้งหลงเขากว่าใคร คือรักหลงคุณกว่าใครอะค่ะ ดูความรักความหลงที่มีต่อคุณสิคะคุณผู้ฟัง แล้วไพ่ Two of Cups ออกมาจบคลิปได้ไหมอะ ไม่ได้ไม่ได้ต้องไปต่อ ตอนนี้นะคะ ความในใจของผู้ชาย เกิดเดือนมกรา เกิดเดือนกุมภา เกิดเดือนมิถุนา แล้วก็เกิดเดือนเมษา อยากบอกคุณว่า คุณครับ เธอคะ ไม่ว่าเราจะเป็นยังไงในสายตาเธอ แต่เธอคือ soulmate คือคู่รัก คู่แบบ คู่ทุกข์คู่ยาก คู่แบบตุนาหงัน คู่แบบว่า แบบ <tsk> อะไรอะ ของเขาอะ เขามองว่าคุณคือคู่ของเขาจริงๆ ที่เขาไม่สามารถที่จะแบบหักห้ามใจที่จะเลิกรัก หรือว่าไม่คิดถึงคุณเลยสักวันหนึ่งนะคะ คนคนนี้นะคะ Two of Cups ออกมา จับมือกันอีกครั้งได้ไหม ไปเที่ยวกับเราได้ไหม เขารู้ นางฟ้ารู้เลยว่าคุณผู้ฟังยอมไปกับเขาสักวันนะ เสร็จแน่ แล้วแต่เจ้าเลยเด้อ แล้วแต่คุณผู้ฟังเลยนะว่าจะเอายังไง แต่ไพ่ออกมาคือคนคนนี้ ที่สุดกับคุณนะคะ ยังเหมือนเดิมเด้อ โอเค ขออีกสองใบเด้อ จบคลิป จบคลิป ความในใจที่เขาอยากจะบอกคุณ อื้อหือ โรแมนติกเหลือเกิน ชีวิตใครนะ จบไปแต่ว่ายังมี อืม ใช่ คือแบบจบไปเนิ่นนานแค่ไหน แต่ความรักความงดงามของคุณผู้ฟังยังตราตรึงอยู่ในหัวใจเขานะคะ ใบต่อไปนะคะ แต่เขาก็ทำให้คุณเจ็บปวดอะ สามดาบอะ คุณผู้ฟัง มันมี Chariot อะ Six เลขหกซ้ำนะคะ แล้วก็เลขเจ็ด Chariot ธาตุน้ำมาละ เกิดเกิดราศีกรกฎ ชาวธาตุน้ำ แล้วก็ชาวธาตุลมคนนี้นะคะ อ่านางฟ้ามองว่าตอนนี้ในใจเขาอยากเดินทางมาหาคุณละ ต่อให้คุณแบบจะมองแบบ ไม่อะนางฟ้าเราไม่อยากเจอเราไม่โอเค ในใจคุณผู้ฟังก็เหมือนแบบจริงเหรอจะมาจริงเปล่าอะไรเงี้ย <laughs> คุณผู้ฟังบอกว่าอุ๊ยเดี๋ยวแต่งหน้ารอไม่ไม่คนคนนี้อาจจะเป็นชาวทางไกลชาวต่างชาติได้พร้อมมากเลยถ้าคุณแบบให้โอกาสพร้อมที่จะเดินทางมาหามาเจอ support ดูแลหัวใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วหกไม้เป็นอะไรที่แบบโอ๊ยฉันปลดปล่อยฉันแบบโล่งแล้วอะฉันไม่อยากมีความรักแต่เขาอะ เขาเหมือนจะแบบว่าเออแบบถ้ายูยังไม่มีใครอะเปิดใจให้ไออีกรอบหนึ่งได้ไหมอะคือเขายังตื้ออะคนคนนี้นะคะราศีกรกฎราศีเมษราศีกุมราศีเมถุนแล้วก็เกิดเดือนมกราได้เกิดเดือนกันยาได้รักคิดถึงแล้วก็จะกลับมาตื้อคุณผู้ฟังความในใจของเขาก็คือแบบ เขาไปไหนจากคุณไม่ได้อะเขาไปไหนไม่รอดอะเขาอยากกลับมาหาคุณอีกแล้วอะเขารักคุณนะคะคุณผู้ฟังตอนนี้ในใจเขาคือต้องเจออะต้องปะทะต้องแบบหาวิธีที่จะ take action หาคุณผู้ฟังนะคะไม่ว่าคุณจะรวยกว่าสวยกว่าเด็ดกว่า perfect กว่าเขายังไงก็แล้วแต่แต่แบบขอสักครั้งหนึ่งได้เจอกันได้พูดคุยนะคะคุณผู้ฟัง คือแบบก็เธอเป็นถึง Queen of Pentacles น่ะแล้วเราเราจะทำยังไงอะแต่เขาไม่สนหรอกว่าคุณจะรวยกว่าแบบดีกว่าเขาแต่เขารู้ว่าคุณน่ะคือ soulmate ของเขาเด้ออันนี้คือพลังงานไพ่ของวันนี้นะคะรักทุกคนนะคะฝันดีเด้อจ้า จุ๊บเหม่งจุ๊บเหม่งเด้อ